ไม่ได้มาพาไปเที่ยวไหนจะพาไปทํางานด้วยกันที่โรงแรมเมลลเนียมฮิวตันกรุงเทพจโรงแรมอยู่ไกลบ้านมาก,ก็เลยต้องไปนอนที่โรงแรม3คืนไซส์ของห้องพักที่นี่ค่อนข้างกว้างถ้าจำไม่ผิดทุกห้องจะมีวิวแม่น้ำหรือจะมีมุมต่างกันก็ตามห้องน้ํามีอ่างอาบน้ําใหญ่สะใจ้องที่อาบน้ากับสุขาก็แยกกันชัดเจนข้าวเก็บของเสร็จก็ลงไปที่บอลรูเตรียมเซตอัพงานสําหรับพรุ่งนี้จะจบงานบ่ายได้ก็ปาข้าไปเกือบห้าทุ่มแต่ถ้ใช่น้ําร้อนฟองฟ,องฟูแบบนี้ก็ช่วยให้นอนหลับได้ดีจริงฟองที่เห็นนนนนนนัั้้้คืออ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 ไไไไมมมมมม่่่่่่่ใชบบบปปปสูขขงงงงงงงีีโรรรรรแแแหลลละกกกกกเเาาาาาวุึติยํ ขามี2ชัน้นมีโซนเครื่องออกกําลังกายแล้วก็โซนเทรนนิ่งที่ชัดเจนอุปรกรณ์ครบมากๆสายยิมต้องชอบกําลังไปแล้วก็ต้องมาเติมพลังกันบ้างรายอาหารเช้าของเขาค่อนข้างอลังการมีแทบจะทุกอย่างให้เลือกถ้าลงมาสายอยาจจะต้องรอคิวเพราะว่าคนเยอะมากรักที่สุดจะเป็นคริสปี้เบคอนนี้สายเทลตี้อยากกินน้ําพลไม้โคเพรสจูสต่างๆเขาก็มีให้เลือกกินข้าวชมบรรยากาศร,ริมแม่น้ําก่อนจะทํางานต่อซ้อมใหญ่ตอน10บโมงเชา้าป็นตัวเริ่มงานจริงบ่ายโมงครึง่งแน่นอนว่าเราไมไ่กินข้าวกลางวานันอีเวนต์หลักบ่าย3ามครึงสงทุกคนไปทํา CSR ต่อเราก็มาเตรียมงานมือเย็นเนี่ยละนะที่เขาบอกว่า1วันพันเหตุการ